สวัสดีค่ะน้องหญิงชีเดินทางไปศรีสะเกษดิฉันเข่าตัวเมืองขุขันธ์นะคะอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษแต่ก่อนเมืองศรีสะเกษมีชื่อว่าขุขันธ์นะคะ แล้วก็ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ทางพูนหมองว่ามีรถไฟค่ะ ก็เลยสิเปลี่ยนไปศรีสะเกษขุขันธ์ก็อยู่เมืองเก่านี่แหละค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากมาหอนมืดพอดีค่ะ ประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ สิบแปดนาฬิกาสิบสองนาที อันนี้คือเส้นทางหลักเลย ผู้ใดสิมาจากกรุงเทพ มาจากกรุงเทพกะแวะเขาทางนี้ล่ะค่ะ เนี่ยเป็นอย่างไรรถคันนี้ นี่ อันนี้โรงพยาบาลขุขันธ์อยู่ด้านขวา อ๋อ นี่เหรอ โรงพยาบาลขุขันธ์อยู่ด้านขวา อาคารผู้ป่วยเออ นี่ค่ะ ตรงข้ามโรงพยาบาลก็เป็นวัดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าชุมชนหน้าโรงพยาบาลนะคะ อุ้ย ดิฉันรู้สึกว่าโรงพยาบาลเขาอยู่ไกลจากตลาดเยอะอยู่นะ หลายกิโลอยู่นะคะ หูดมันจะในหอดตลาดอยู่อีรุ่นเติบอยู่ค่ะ อ๋อ ไม่น่าล่ะเขามีร้านค้าชุมชนอยู่ตรงข้าม โรงพยาบาลขุขันธ์เป็นอย่างนี้นี่เอง เพราะว่าอยู่ห่างใกล้ตลาดค่ะ ขับรถต้องไปเรื่อยๆค่ะ พาชมบรรยากาศเมืองขุขันธ์กัน เป็นเมืองเก่าแก่ของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ อีกสี่กิโลหอดตัวเมืองค่ะ ไปจ้ะ ขับรถลงไป อือหือ เราต้องเปิดไฟเพิ่ม เพราะว่าไฟเราเริ่มมอดแล้วนะคะ เปิดไฟที่สอง ไฟหรี่ไม่ต้องเปิดแล้ว เปิดไฟที่สองเลยไฟเต็มไปเลยจ้ะ นี่นะคะ องค์การบริหารส่วนตำบล อบต.ค่ะ อันนี้เป็นอบต.อู้โรงพยาบาลเขาอยู่ไกลเหมือนกันนะ ไกลจากตัวเมืองอยู่นะ แต่ว่าอยู่ไกลถนนหมายเลขสองสี่ค่ะ นี่ค่ะ ถนนขุขันธ์ศรีสะเกษทางแยกก็มีสามทาง อีกทางหนึ่งทางพูนมาจากขุนหาญนะคะ ถนนใหญ่ ข่าวมากก็จะมาลัดเลาะเจาะแจะเจอถนนเส้นนี้เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตึก ลาบ้านช่องนะคะ ร้านค้าร้านขายจ้ะ เฮ้ยอันนี้ร้านเนื้อย่างเกาหลี อันนี้อะไรนครราชสีมาเลี้ยวซ้าย เฮ้ยแล้วฉันจะไปไหนนี่ห้ามตรงอ้าวตาย ให้เลี้ยวซ้ายเหรอ เฮ้ย งง ดีนะฉันอ่านป้ายเจอพอดีห้ามตรงอ๋อ มันก็จะมาเจอถนนเส้นนี้อีกเส้นหนึ่ง อ๋อ อันนี้ก็มาอันนี้ก็มาจากเอ้าอ๋อแยกตรงนั้นแน่ๆเลยอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าหนองฉลองอุตายดิฉันก็งง งงกับถนนค่ะดิฉันไม่เคยมา อ๋อ เราน่าจะมาแยกแรกถูกแล้ว เออ คนไม่เคยมาก็จะเอ้ย งงๆหน่อย งงมากไหม ก็ไม่มากเท่าไหร่ค่ะแต่ก็งงค่ะ อุ้ย เขียวหรือยัง ยังไม่เขียว ยังไม่เขียวค่ะ ไม่มีจ้ะ ตรงไปนะคะ นี่นะคะอุ้ยตาย อ๋อเขามีสองทาง ฉันเพิ่งรู้ว่าเขามีสองทาง อันนี้คือถนน เส้นหลัก ตายแล้วดิฉันจะพูดผิดพูดถูกไหมเนี่ย ฉันก็ไม่เคยมา นี่ค่ะเข้าเมืองนะคะ เข้าเมืองแล้วก็อันนี้จะเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ โอ้เขาขายคอนเซ็ปต์มาแล้วเนี่ย ขายคอนเซ็ปต์ใหญ่เลย อันนี้ก็จะเป็นปั๊มปตท อืม อืม วิกสองแสงโฮเซล อืมเป็นร้านสะดวกอุ้ยมีตลาดนัดด้วย ไม่ได้จอดค่ะมันเลยมาแล้ว อืม เขามี ซี เจ มอด้วยนะอยู่ฝั่งนี้เอ็นรถตัด กสิกรไทย ขับรถตรงไปค่ะ อันนี้จะเป็นตลาดนะคะ จะลงตลาดจ้ะ อันนี้จะเป็นเมืองเก่าใช่ไหมถนนจะแคบลง ปราสาทตาเลงเลี้ยวซ้าย เอาบรรยากาศเมืองขุขันธ์มาฝากค่ะ เห็นไหมเขาจะเน้นอันนี้ที่ว่าการอำเภอ อุ้ยไปก็สวยเนาะ เมืองขุขันธ์อืม โอ้โหศาลหลักเมืองเขาใหญ่มาก เป็นแบบปราสาทขอมนะคะ อืม สวนสาธารณะ อันนี้ใช่ศาลหลักเมืองหรือเปล่าไม่รู้ แฟนนี้ด้นเติบค่ะ อันนี้จะเป็นธนาคารกรุงเทพอู้จอดรถไม่ได้เลยเนี่ยเนี่ยถนนเส้นนี้ห้ามจอดเลยมันจะแดงทั้งนั้นเลย เออ ลำบากมากเลยนะ เนี่ยสองฝั่งไม่เป็นไรเพราะเป็นศาลหลักเมืองไง ฝั่งนี้เป็นร้านค้านี่ลำบาก แต่คนซื้อของก็เยอะนะท็อป ท็อปช็อป คนก็ซื้อของเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยร้านแช่แข็งเนี่ยคนที่ซื้ออะไรเดี๋ยวนี้ เพราะว่าเขานิยมไม่เขาไม่ซื้อตลาดที่นี่จบเลย ห้องแอร์ห้องเย็นด้วย เออเลิศก็ติดราคาด้วยนะ สะโพกซี่โครงโครงหมูทอดสับสาขาขุขันธ์เนื้อบดสามชั้น หมูแดงหั่นมีเยอะแยะไฟเขียวราคา ไฟเขียวแล้ว อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าแยกขุขันธ์เหรอ อืม มันเป็นไฟเอ่อ ทั้งเขียวทั้งแดงสองขั้นตอนไง มันก็เลยทำให้ช้าอันนี้ไปรษณีย์ขุขันธ์ เมืองเก่าสังเกตไปรษณีย์ก็รู้ อืม อืม ต้องไปหา อืม แสดงว่าคนก็ชอบหมูกระทะเยอะนะ อันนี้ถนนใจกลางเมืองเลยนะคะ เมืองนี้ตรงนี้เป็นเมืองเก่าแคบ อืม มีไฟแดงพร้อม ร้านสะดวกซัก เมืองก็จะหมดประมาณนี้ อันนี้ธกส ขนาดจะเป็นโลตัสค่ะ นี่ค่ะ ดี ไอ วาย อยู่นี่ อืม ขนาดก็จะเป็นโลตัสนะคะ ไทยฟู้ด ไทยฟู้ดโลตัส แล้วก็ตรงข้ามก็เป็นปตท นี่นะคะ อันนี้โลตัสของกันค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วอำเภอปางกูยี่สิบแปดกิโลศรีสะเกษสี่สิบแปดอ่าเสียเวลาระยะโดนเติบ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ